สวัสดีค่ะ อยู่กับทิพวรีราชินีพระจันทร์ค่ะ มาดูดวงประจำสัปดาห์กันนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ คลิปนี้เป็นของชาวราศีธนู คือผู้ที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีธนู หรือผู้ที่เกิดระหว่าง สิบหก ธันวาคม ถึง สิบสาม มกราคมนั่นเองนะคะ จับได้ไพ่ใบแรกเลย ก็คือ หนึ่งเหรียญ หนึ่งเหรียญแปลตรงๆตัวเลยก็คือโชคลาภทางการเงินนะคะใครก็ตามเวลาที่ได้หนึ่งเหรียญขึ้นมานี่แสดงว่าบุญกุศลมีดีพอนะ พอที่จะผลักดันให้คุณได้รับโชคลาภนะ เป็นโชคลาภที่จับต้องได้ถือได้เห็นไหม มือที่ยื่น ออกมาจากสวรรค์นะ เขาเรียกว่าสวรรค์ประทานโชคลาภมาให้นะคะ ประคองเหรียญสีทองอลามเลยนะคะ ก็จะได้จะได้ของนะคะ ของกำนันของขวัญของฝากที่มีมีมูลค่านะคะ ของถูกใจนะคะ ก็ถ้าหากว่าแปลเป็นเรื่องเรื่องของการงานอาชีพที่เหมาะนะคะ อาชีพที่ถูกโฉลกนะ ในรอบสัปดาห์นี้ของชาวราศีธนูนะก็มักจะเป็นเรื่องเครื่องประดับของสวยงาม เพชรพลอยจิวเวลรี่อะไรทั้งหลายนะคะ พระเครื่องก็ได้นะ อ่า พระเครื่องก็ของมีมูลค่านะคะ เราจะเห็น action ของการถือเหรียญประคองเอาไว้ แม้ว่าจะเป็นโชคลาภน้อยๆ เป็นโชคลาภที่ อ่า ได้เข้ามาเป็นลาภลอย เป็นเรื่องของดวงดีได้ของมีค่านะคะ คุณก็ถนอมมันนะ คุณก็ถนอมหวงแหน ดังนั้นเนี่ย โชคลาภตรงเนี้ยนะคะ เวลาที่ได้เงินเข้ามาฟุกฟุกฟรีฟรีได้เงินแถมเงินได้ได้ของรางวัลถูกอกถูกใจเป็นมูลค่าเป็นทองคำเป็นอะไรก็แล้วแต่ คุณจะไม่ใช้มันไปอย่างฟุ่มเฟือยนะ เพราะว่าอนาคตเนี่ยมันยังมีเรื่องที่ มันไม่พออ่ะ <laughs> มันมีโชคลาภเข้ามามันก็น้อยอ่ะนะคะ มันก็ไม่พอ และโชคลาภนี้อ้นก็เลยไม่ได้ตีไปในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง ไม่ได้เป็นในเรื่องของหวย แล้วก็ไม่เชียร์ให้เล่นหวยด้วยนะ เพราะข้างบนมันมีรายจ่ายที่มากมายมหาศาลรอคุณอยู่ โดยเฉพาะเรื่องของคุณพ่อคุณแม่ญาติผู้ใหญ่นะคะ ก็รออยู่ในอนาคต รายจ่ายในอนาคตมันเยอะมันมากนั่นเอง เราจะเห็นรูปทรงของมือที่ประคองอ่ะ ประคองเหรียญนะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพหนึ่งเหรียญเอง ราชินีถือเหรียญนะคะ อัศวินถือเหรียญ เห็นไหมว่ามันมีมือประคองเหรียญอยู่คล้ายกัน อีกมือหนึ่งคือหนึ่งถ้วยนะ ประคองถ้วยนะ ยื่นถ้วยเนี่ย มาจาก อากาศเหมือนกันนะคะ ถ้วยก็เป็นธาตุน้ำ ข่าวดีเรื่องน่ายินดี ความชุ่มชื่นเบิกบานใจนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณควรทำในวันนี้นะก็คือ ปรับใจตัวเองให้พร้อมรับกับโอกาสดีๆที่จะเข้ามานะคะ แล้วก็อย่าใช้เงินฟุ่มเฟือย อย่าประมาทกับสิ่งของที่ตัวเองได้รับมาในวันนี้ในตอนนี้นั่นเอง เวลาไพ่ใบนี้ขึ้นนี่ใครหางานอยู่นะคะ บอกได้เลยว่าตกงานไม่นานหรอก ได้งานได้ไม่ยากนะคะ เพราะว่า คุณก็เครียด คุณก็กังวล แล้วคุณก็เร่งตัวเองที่ว่าอยากจะได้งานนะคะ จะได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ใครที่กำลังจะเปลี่ยนงาน กำลังจะย้ายงานนะคะ บางทีเนี่ยงานใหม่หรือข่าวดีเนี่ยก็มาถึงในสัปดาห์นี้นะคะ ได้ เรียกเข้าไปสัมภาษณ์ แล้วก็ได้รับฟังข่าวดีไปอย่างรวดเร็วเลยว่างานใหม่แบบโอเคผ่านเริ่มงานได้เลยอะไรประมาณนี้นะคะ เขาก็เขารอคุณอยู่นะ เออ ที่ใหม่เขารอคุณอยู่ให้คุณแบบได้เข้าไปพิสูจน์ฝีมือนะคะ ทีนี้ใครที่กำลังสมัครงาน เตือนเอาไว้นิดนึงว่าใครที่กำลังสมัครงาน อย่าเห็นแค่ความสุขในระยะใกล้ๆ ประเมินความสามารถของตัวเองด้วยว่างานนั้นมันโอเคไหม เรามีโอกาสได้ก้าวหน้าไหม พัฒนาความรู้ความสามารถของเราได้ดีไหมนะคะ เอ่อพูดแล้วดูเหมือนว่าเรื่องมากสักนิดนึงนะคะ แต่ว่า ก็ก็ควรนะ บางทีมันก็เป็นที่ทัศนคติด้วย เพราะว่าเวลาเราอยู่ที่ไหนเราเราขวนขวายที่จะเรียนรู้นะคะ อยากที่จะเรียนรู้เอาความรู้ใส่ตนมันมันได้ทุกที่แหละ ไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานไหน แต่ว่า เขาประเมินเราเราประเมินเขาเนาะ ก็ ต่างคนต่างต้องเลือกซึ่งกันและกันนะคะ เลือกสิ่งที่เหมาะสมกับตัวเอง ส่วนเขาจะประเมินเราว่าอย่างไรแบบใดนั้นนะคะ มันธุระเขา ดังนั้น เราคิดทบทวนให้ดีที่สุดว่าที่นี่นะเหมาะกับเราไหม งานตรงนี้โอเคหรือยังนะคะ แล้วก็ เลือกเลือกที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองถนัดรักและชอบใจ อยากกระหายเงินแบบว่าอะไรอะไรก็ได้ค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ พอลงไปทำจริงๆแล้วทำไม่ได้ มันจะสร้างความลำบากกดดันให้ตัวเองไปซะเปล่าๆนะคะ The Tower ขึ้นเนี่ย หลายคน ยื่นใบลาออกไปแล้ว ตั้งแต่เดือนที่แล้ว ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วนะคะ หลายคนก็เพิ่งจะตัดสินใจ ในสัปดาห์นี้นะคะ ก็ เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในชีวิตอยู่แล้วล่ะ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงที่ดีนะ ก็ให้ รักษามิตรภาพดีๆเอาไว้นะคะ อย่าไปอย่าไปหักหานน้ำใจใครนะคะ ทุกคนเนี่ยเวลาที่เขาทะเลาะเบาะแว้งกับเราเนี่ยล้วนจะมีเหตุผล เป็นเป็นเรื่องของเขาในส่วนตัวของเขาทั้งนั้นแหละ อย่าอยากเอาชนะค้าคานอะไรเนี่ย มันไม่ได้ผลหรอก เสียเพื่อนไป เสียมิตรภาพไปซะเปล่าๆ เออ แต่เพื่อนบางคนก็ควรจะแลกควรจะเสียนะ เช่น เช่น เพื่อนที่ทำให้ชีวิตเราถ่วงให้ชีวิตเราต่ำลง ฉุดลง หรือ สร้างความเสียหายอะให้กับชีวิต เราดูเอาแล้วกันจากพฤติกรรมที่ผ่านๆมาว่าเพื่อนคนไหนควรจะเก็บเอาไว้เป็นของล้ำค่าในชีวิต หรือว่าเพื่อนคนไหนที่ควรจะตัดออกนะคะ จากวงจรชีวิตของเรา อ้นยังมองเห็นว่ายัง มีบางคนที่จะต้องจากไปแล้วบางคนที่ก็จะเพิ่มขึ้นมานะคะ ในเรื่องของมิตรภาพของคุณนั่นแหละ คนที่อยู่กับเราในวันที่เราเจ็บปวดเสียใจล้มเหลวไม่มีอะไรเลยนะ เป็นเพื่อนที่ล้ำค่านะ ที่เราต้องประคองต้องเก็บรักษาเอาไว้นะคะ ก็ อันนี้มันก็คลุมๆรอบๆด้านนะเนอะมีเรื่อง มีธุระที่ตอนแรกที่อ้นดูเรื่องเงินแล้วบอกว่ามันมีธุระที่เราจะต้องใช้จ่ายไปอ่ะแบบ รายจ่ายมากนะคะ ก็หลายคนเกี่ยวกับเรื่องบ้าน รีโนเวทบ้าน ถ้าไม่อยากจะเปลี่ยนที่ทำงานนะคะ ให้อ่า รีโนเวทบ้าน ซ่อมบ้าน หรือบางคนก็ย้ายบ้านเนาะ บางคนย้ายบ้านแบบสร้างครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าอ่าใครที่คิดว่าอยากจะมีลูกนะคะ อ้นดูจากราชินีถือเหรียญนะ หนึ่งเหรียญนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็ภาพไพ่เด็กๆด้วย ที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเรื่องของบุตรนะคะ เรื่องของการมีลูกยากนะคะ ใครที่หวังเอาไว้ว่าอยากจะมีลูกในช่วงเวลานี้ สามารถสร้างครอบครัวมีลูกเล็กๆ น่ารักน่ารักได้เลยนะคะ เป็น เป็นช่วงที่แบบจะ จะตั้งครรภ์นะคะ เอ่อ จะได้ลูกนะคะ เวลาจะได้ลูกก็จะไม่ได้โชคลาภอะไรอย่างอื่นๆเนาะ แต่บางคนก็บอกว่าลูกให้โชคให้ลาภนะ หยิบหวยที่ไรถูกทุกงวดนะ แล้วแต่คน แล้วแต่คนนะคะ ได้ของล้ำค่านั่นแหละ เป็น keyword ของ ของคุณในรอบสัปดาห์นี้นะคะ ของชาวธนู อ่ะ ทีนี้เนี่ย นิดนึงตรงที่ว่าพอเวลามันมี The Star ขึ้นนะคะ อยู่ อยู่ข้างล่างเป็นฐานสนับสนุนดวงชะตานะคะ เขาบอกว่าแม้ว่าวันนี้คุณจะมีรายจ่ายที่มันนอกแผนนอกแผนเนี่ยเยอะไปอยู่สักหน่อยนะคะ แต่การวางแผนการเงินเป็นเรื่องที่ดี จดให้ละเอียดนะว่า เราใช้จ่ายหมดเปลืองนะคะ ไปกับเรื่อง เรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วหนี้สินที่เรายังมีอยู่นะคะ มีอะไรเท่าไหร่เพื่อที่จะประเมินอนาคตได้ว่าของที่เรากำลังจะต้องซื้อหรือต้องจ่ายออกไปเนี่ยจำเป็นขนาดไหน อย่า อย่าใช้จ่ายไปกับของที่ไม่จำเป็น อย่าฟุ่มเฟือย หมดเปลืองไปกับของที่ไม่จำเป็น เพราะวันหนึ่งคุณอาจจะต้องไปขายของจำเป็นเพื่อเอามารักษาชีวิตให้มันอยู่รอดก็ได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ในเรื่องความรักบ้าง Tower ขึ้นในตำแหน่งของคู่ครองคนรักเลย นั่นหมายความว่าจะมีเรื่องปากเสียงการทะเลาะวิวาทที่อ้นเกริ่นเอาไว้ว่าเราจะมีปากเสียงกับคนใกล้ตัวเนาะ แต่มีปากเสียงแล้วได้เลิกลาหย่าร้างไหม อ้นก็ยังเห็นความเป็นคู่ทุกข์คู่ยากเนาะ ผัวหาบเมียคลอนอะไรเงี้ย ระวังนะคะ รอบสัปดาห์นี้ชาวธนูอาจจะทะเลาะกับแฟนในเรื่องของเงิน เรื่องการแบบจัดสรรแบ่งสรรปันส่วนอะไรกันไม่ ไม่ลงตัวนะคะ เอ่อ เรื่องการบริหารเงินนั่นแหละนะ เรื่องความคิดเห็นไม่ลงรอยกันเกี่ยวกับเรื่องของเงินทอง อย่างไรก็ดีค่ะ อ้นยังไม่ได้เห็นภาพถึงขนาดที่ว่าจะต้องเอ่อเลิกลาหย่าร้างอะไรไปให้สิ้นสุดเนาะ ภาพหนึ่งถ้วยก็ยังมีอยู่ให้มองโลกในแง่ดีบ้างนะคะ อ่า มองโลกในแง่ดีนะคะ แล้วก็ เติมความชื่นใจ เติมความสดชื่นนะ หนึ่งถ้วยเนี่ยมันเป็นตัวช่วยของปัญหา บางทีเนี่ยสถานการณ์ตึงเครียดมากๆ คิดแต่ในเรื่องของตรรกะมากๆแล้วเราลืม เราลืมว่า เอ่อ บ้านเราเนี่ยไม่ได้ต้องการแค่ เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ต้องการผู้บังคับบัญชา ไม่ได้ต้องการพนักงานบัญชีหรืออะไร แต่ว่าเราต้องการความเป็นครอบครัวนะ ความเป็นครอบครัวมันก็ต้องอยู่ด้วยกันอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัย ความรักเป็นสิ่งสำคัญที่จะยึดโยงจิตใจของ ของผู้คนรอบๆตัวเอาไว้ได้อย่างดีที่สุดนะคะ การงานการเงินเนี่ย ชาวราศีธนูไม่มีปัญหาหรอก ต่อให้ตกงานก็ตกงานไม่นาน จะย้ายงานจะเปลี่ยนงานก็มีงานใหม่รองรับนะคะ หรือว่าถ้าเรื่องเงินเนี่ย อาพอแย่ๆสุด สุดขั้วจริงๆนะ ช่วงนี้ก็จะดีกว่าช่วงอื่นๆนะคะ ช่วงก่อนๆเลยทีเดียวนะคะ เพียงแต่ว่าคุณบริหารให้เป็น คิดให้เป็น แล้วก็ อ่า อ้นว่าใครที่ยังบอกไม่ฟื้น ไม่ฟื้น แย่ แย่ แย่มานาน ไอ้คำว่าแย่มานานนะ เพราะ แผนเป้าหมายของคุณมันผิด พอเวลากราฟชีวิตมันขึ้นแล้วมัน มันรุ่งขึ้น มันเร่งขึ้นไม่ทัน เนาะ เพราะฉะนั้น อ่า ใครที่ฟังอยู่อย่าให้มันเป็นตรงนี้ ยามขึ้นก็รีบตัก รีบเก็บ รักษาทรัพย์สมบัติของตัวเองเอาไว้นะคะ ให้ ให้ดีให้เหนียวแน่นและแปลน วางแผนว่าเราจะเอาเงินนี้ไปวางตรงไหน ไปลงทุนตรงไหน หรือจะทำอะไรให้มันงอกเงย ต้องมีความรู้นะคะ เป็นเรื่องสำคัญเนาะ อ่ะล่ะ หมดแล้วนะ เรื่องที่เมื่อกี้บอกว่า คู่รักเนี่ยอาจจะทะเลาะกัน แต่ว่าก็ไม่ได้ ไม่ ไม่ได้ถึงขนาดเลิกลาหย่าร้าง แต่ว่าคนโสดนะ คนโสดยังคงโสดต่อไป อาจจะได้รับ มิตรภาพไมตรีจากเพื่อนเก่าแต่หนหลังนะคะ จากภาพหกถ้วยเนี่ย เพื่อนเก่าแต่หนหลังก็ย้อนมาติดต่อพูดคุยนะคะ แล้วก็โสด เขาเรียกโสดแบบเนื้อหอม โสดแบบผู้ชายยอมสยบ <laughs> อะไรประมาณนั้นนะคะ ก็โสดแบบชนิดที่ว่าเต็มใจจะโสดเองด้วย เป็นผู้หญิงเก่ง กุมเงินไว้ทำงานเก่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บริหารเงินเก่งด้วย เพราะฉะนั้นก็โสดแบบที่ว่า อยู่ได้ด้วยดีชีวิตไม่ต้องพึ่งพาใคร เพราะฉะนั้นถ้าใครจะตัดสินใจโสดก็จงโสดต่อไป เพราะมีแฟนแล้วปวดหัวมากกว่าเนาะ <laughs> เอาละค่ะ ก็หมดแล้วนะคะ ถ้าชื่นชอบถูกใจยังไงเนี่ย กด subscribe เอาไว้นะคะ ที่ channel ของตำหนักดวง แล้วก็อ้นมีเพจค่ะ ชื่อเพจทิพวารี ราชินีพระจันทร์นะคะ ก็ไปกดติดตามกันได้ที่นั่นนะคะ อ้นจะไลฟ์สดเมื่อไหร่ อ้นจะ จัดรายการที่ไหนยังไงแล้วดูดวงฟรีนะคะ ก็จะแจ้งข่าวสารไป ส่วนใครที่จะมาดูดวงส่วนตัวมีกำลังทรัพย์กันสักเล็กน้อยนะคะ ก็เข้ามาแอดไลน์อ้นกันได้ค่ะ ที่ ไอ ดี ไลน์ Emmy Beauty ค่ะ สำหรับคลิปนี้ราชาราศีธนูไปก่อนนะคะ โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ